สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว พัสดุที่ได้จาก กิจการนะคะ คือถ้าจากเพื่อนเราเองนะ มันคืออะไรไม่รู้อะ เราดูแล้วนะ เพื่อนเราดูหมดทุกคนแล้วหยิบไปดูกันอะ เราก็เห็นแล้วนะแบบว่ามันคือตุ๊กตา แต่ไม่รู้ตุ๊กตาเลยไม่รู้ชื่อมันนะเดี๋ยวมาเปิดกันเลยดีกว่า เขาแพ็คยังไงไม่รู้ผู้ส่งนะคะ ผู้ส่งนี้เลย อัน เห็นไหมเดี๋ยวซูมกล้องหน่อย ผู้ส่ง ที่กินชื่อพิชยาดอนเหลื่อม ค่ะนี่นะ ที่อยู่อาจจะเห็นไม่ชัด ไม่ให้ดูด้วย แล้วก็ นี่ค่ะจะทำเหมือนมาก แล้วก็ส่งมายังชื่อของเรานะคะ เด็กหญิงชวนจี้เจริญ อ่ะ มันไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่า มันเป็นสีชมพูด้วย เรารู้นะว่ามันคือตุ๊กตาแต่ว่ามันไม่ใช่ มันไม่รู้ชื่อมันอ่ะ มันชื่อตุ๊กตาอะไร เหมือนเคยได้ยินอ่ะ น่ารัก นี่ค่ะเขาทำเหมือนมาก โตไหมอยู่ไหนวะใหญ่กว่าหน้าเราอีกอะ ไม่สวยเนาะ เนี่ยมันใหญ่มาก แล้วก็ยาวประมาณ นี้นะ
มันจะรู้ว่าไหนเผือกอันไหนเนี่ย
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ค่ะ
จะได้
บ๊ายบาย
ส่งมาดิ